โอ้โห แดดเปรี้ยงเลยสัตว์ ผมอยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะฮะวันนี้ ท้องฟ้าอากาศแจ่มใส นะครับ ข้างหลังผมนี่ไฮพาร์คนะครับมาอยู่ที่อังกฤษเนี่ย วันที่3เดี๋ยวกลับแล้ว มาชมคอนเสิร์ตวงโปรดนะฮะ เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อ นะ Heavy Metal Hard Rock Heavy Hard Rock AC/DC เมื่อคืนนี้ไปดูที่ Wembley Stadium เลยนะฮะยิ่งใหญ่มากบอกเลยนะฮะคนผู้ชมเนี่ย 70,000 คน โอ้โหและพวกพี่ๆนะฮะอายุ70แล้ว พลังงานล้นเหลือ แองกัสยังนะครับโดยเฉพาะยิ่งแองกัสยังไอ้หนูเอานอสอไอ้เฮียแต่งตัวยังกับเด็กอำนวย นะชำเรากีตาร์อย่างเมามันสับตีนฉับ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  โอ้โหต้องบอกว่าสุดตีนนะฮะโคตรฟิน ยิ่งใหญ่มาก เอ้ย เอาแล้วนั้นใครเนี่ยเอากูนี่ว่าไอ้เฮียโอ้นะ ก็เดี๋ยว เดินทางกลับนะฮะเจอกันที่เมืองไทย พูดถึงเรื่องของฟุตบอล เมื่อวานนี้นะฮะผมอัดคลิปก็อธิบาย รูปแบบการเล่นของ ไอ้หนูปรมาณู ค๊อบบี้เมนูนะครับก็ปรากฏว่า เหมือนเดิม คือพูดชื่อนี้ขึ้นมาปุ๊บเหมือนเอาปูนขาวไปหยอดในรู ก็จะต้องมีตัวอะไรเนี่ยออกมาดิ้นทุรนทุราย ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะก็แค่อธิบาย ก็จะต้องมา ต่อว่าต่อขานกันเอาอีกแล้วอวยอีกแล้วลูกรักอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วนะฮะคือรู้ทั้งรู้ใช่ไหมฮะว่าซอยเปลี่ยว ซอยเนี้ย มีโจรมีขโมย บ้านเนี้ยแม่งผีดุก็รู้กันอยู่แล้วรู้ทั้งรู้รู้อยู่เต็มอกว่าบ้านนี้ผีดุ มึงก็ยังเข้าไป พอเข้าไปโดนผีหลอกเสือกออกมาบ่นไอชิบหายนะออกมาบ่นก็รู้อยู่แล้วอะนะครับคือบ้านนี้ผีดุพอเข้าไปโดนผีหลอกออกมาบ่นออกมาด่าเจ้าของบ้านซะอย่างนั้นไม่เข้าใจจริงๆนะมันอะไรกันนักหนาอ่ะมาพูดถึงนะฮะคือเมื่อวานเนี้ย ผมกล่าวถึงค๊อบบี้เมนูนะครับอธิบายวิธีการเล่นหมายเลข8ปรากฏว่า ก็มีคน เรียกร้องนะมีเรียกร้องบอกว่าเฮ้ย บูมึง พูดถึงค๊อบบี้เมนูแล้วเนี่ย ต้องพูดถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนด้วยสิ ช่วยอธิบายรูปแบบการเล่นช่วยวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นของ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนด้วยนะครับเพื่อความยุติธรรม ว่าแล้วไม่มีปัญหาครับจัดไปนะครับเดี๋ยวจะจัดให้แบบสาสมเลยทีเดียว <laughs> ก่อนอื่นเลยนะฮะก็ต้องขอบอกแบบนี้นะคืออย่างที่ทราบกันดีก็กลายเป็นว่า ทีมชาติอังกฤษมี นักเตะ เนี่ยสองคนเนี้ยที่เหมือนกับจะแย่งตำแหน่งกันลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางของทีมชาติอังกฤษ แล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งมีการแดกดันกันละแน่กันละแหนอะไรกัน นะก็ อย่างที่ทราบกันดีนะแต่ก่อนอื่นผมขอบอกนะว่า ผมอะ ไม่ได้มีอคติ ใดๆเลยนะครับกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ แล้วก็คาดการเอาไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยตั้งแต่ก่อนศึกยูโร 2024 จะเริ่มต้นขึ้นนะว่า เทรนต์เนี่ยน่าจะเป็น ตัวจริงของทีมชาติอังกฤษนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง3คน นะแล้วก็ เป็นไปตามคาดนะครับมันเดาได้แล้วก็ ดูจากการ มอบหมายเลขเสื้อ นะครับของทีมชาติอังกฤษของแกเรธ เซาธ์เกตให้กับลูกทีมเนี่ย มันพอจะเดา 11 ตัวจริงได้คืออังกฤษเนี่ยเขามี tradition นะครับทีมชาติอังกฤษเขาก็มี tradition คือตัวหลัก ผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะเป็นตัวจริงเนี่ย เขาจะให้เลขหลักๆ1ถึง11ไปสังเกตดูได้เลยนะครับอย่างจอห์นสโตนเซนเตอร์แบ็กตัวหลักก็หมายเลข5ไคลวอลเกอร์แบ็กขวาตัวหลักก็ต้องหมายเลข2ใช่ไหมครับมิดฟิลด์ตัวรับอย่างดีแคลน ไรซ์ก็ได้หมายเลขของมิดฟิลด์ตัวรับคือหมายเลข4ตัวรุกนะครับ หมายเลข10ก็เป็นจูดเบลลิงแฮมหมายเลข9เป็นหมายเลขของ ศูนย์หน้าตัวเป้า ก็เป็นของแฮร์รี่เคนหรืออย่างปีกเนี่ยปีกส่วนใหญ่ก็ใช้11ใช้หมายเลข7ก็เป็นของ ฟิลโฟเดนเป็นของบูกาโยซาก้าเทรนต์เนี่ยได้หมายเลข8นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายเลข8มันเป็นหมายเลขของ มิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวเชื่อมเกมนะครับมันเป็นหมายเลขที่เหมือนกับระบุตำแหน่งแบบไกลๆพอเทรนต์ได้หมายเลข8ผมก็คิดแล้วล่ะว่าสงสัยเนี่ยเขาวาง นะฮะนักเตะผู้นี้จากลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นตัวหลัก แล้วก็จริงนะฮะตั้งแต่นัดแรกที่เจอกับเซอร์เบียเทรนต์ก็ได้ลงสนามนะฮะเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับเกมที่2ที่ทำได้ แค่เสมอกับเดนมาร์กเนี่ย เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ยังได้ลงเล่นเป็น ตัวจริงเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ รูปแบบการเล่นของเทรนต์นะฮะก็ อธิบายไปหลายรอบนะครับก็มีจุดเด่นตรงที่ว่าสามารถวางบอลยาวเนี่ยแม่นยำนะครับเปิดบอลจากทางริมเส้นเนี่ย เฉียบคม เล่นลูกตั้งเตะนะครับ set piece ไม่ว่าจะเป็นเตะมุมฟรีคิกเนี่ย สามารถที่จะหวังผลได้ เพียงแต่ว่านะครับเพียงแต่ว่าต้องบอกแบบนี้ คือฟอร์มการเล่นของเทรนต์เนี่ยเอากันตรงๆในสายตาของผมนะฮะดูอย่างละเอียดเนี่ยฟอร์มการเล่นไม่ได้แย่เลย นะฟอร์มการเล่นไม่ได้แย่ไม่ได้เป็นจุดอ่อน ไม่ได้เป็นตัวถ่วงของทีม ปัญหานะฮะปัญหาคือ ระดับที่แฟนบอลที่ผู้จัดการทีมอย่างแกเรธ เซาเกตคาดหวังไว้เนี่ยว่าจะได้จากเทรนต์เนี่ย มันไปไม่ถึงระดับนั้น มันไม่เชิงเล่นไม่ได้นะไม่เชิงเล่นไม่ได้ไม่เชิงเล่นไม่ออกเพียงแต่ว่าด้วยความคาดหวังเนี่ยนะครับ ว่าจะต้องแบบสร้างประโยชน์ให้กับทีมชาติอังกฤษเนี่ยเทรนต์ ทำได้ไม่ดีพอไปไม่ถึงระดับนั้น นัดแรกเนี่ย ถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ 69 เอาคอนเนอร์กาลาเกอร์ลงมาแทนก็โอเคนะครับน่าจะเป็นการเปลี่ยนตามแท็กติกซะมากกว่าแต่พอมาเกมที่2เนี่ย ลงเล่นครึ่งแรกนะครับโอเคก็ยังดูทรงๆไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไร พอเริ่มครึ่งหลังได้แค่9นาทีเนี่ยถูกเปลี่ยนออกมันก็แสดง ให้เห็นว่าเป็นในๆว่าเอ้ยมันยังไม่ถึงระดับที่ผู้จัดการทีมต้องการนะฮะนาทีที่54เกมที่2กับเดนมาร์กเทรนต์ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปเอาคอนเนอร์กาลาเกอร์ลงมาถามว่าไอ้คอนเนอร์กาลาเกอร์ลงมา2เกมแรกที่ลงมาเป็นตัวสำรองแทนเทรนต์เนี่ย ดีกว่าเทรนต์หรือเปล่าอันนี้ก็พูดได้เต็มปากเต็มคำนะฮะว่าไม่ได้ดีกว่าเลยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมาย นะ นัดที่3มันก็เลยกลายเป็นโอกาสของ เจ้าหนูวัย19จาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างค๊อบบี้เมนูเนี่ยที่ได้ลงเล่นแทนนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปซึ่งผมก็มองนะฮะว่า ไอ้ตำแหน่งที่เทรนต์เล่นเนี่ยถ้าไปเริ่มต้นเลยนะครับที่มิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ย มันอาจจะยังไม่เหมาะสักเท่าไหร่เพราะว่าตำแหน่งตามธรรมชาติจริงๆมันคือแบ็คขวาและถ้าอยากจะเข้ามาเล่นตรงกลางเนี่ยมันเป็นการเล่นแบบ invert full back มันเป็นการเหมือนเป็นตัวเสริมเป็นตัวช่วยให้แดนกลางเนี่ยคือฟุตบอลสมัยใหม่นะฮะคุณต้องช่วงชิงพื้นที่ในแดนกลางมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ถ้าใครเนี่ย ช่วงชิงถ้าใครได้ครอบครองบอลนะฮะใครคุมแดนกลางได้ทีมนั้น ก็จะมีโอกาสเป็นผู้ชนะในเกมมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าธรรมดาคุณมีมิดฟิลด์3ตัวคุณสู้กับมิดฟิลด์3ตัวของคู่แข่งแล้วคุณบวกเอาเทรนต์เข้ามา invert เข้ามาตรงกลางเท่ากับว่าคุณจะได้เปรียบแดนกลางคุณก็มี ผู้เล่นอีกคนหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเกมของคุณก็จะเหนือกว่าคุณก็จะได้ครอบครองบอลมากกว่าเทรนต์เนี่ยเหมาะกับการเล่นเป็นแบ็คขวาแล้ว invert เข้ามามากกว่าที่จะลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยตั้งแต่แรกเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เชื่อว่า หลายท่านคงจะเห็นกันอยู่แล้วก็ปัญหาที่เทรนต์เจอเนี่ยคือ คู่แข่งของอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็น เซอร์เบียไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์กเขาก็ตั้งรับเหนียวแน่นปิดพื้นที่แน่นหนาเพราะฉะนั้นเนี่ยบอลยาวที่มันเคยทะลุทะลวงของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยพอมาเจอการปิดพื้นที่นะฮะมันก็ได้แต่แทงขึ้นไปมันก็ไม่สามารถที่จะนะฮะสร้าง อันตรายหรือคุกคามได้ จริงอยู่นะฮะคือถ้าเราดูจากตัวเลขดูจากสถิติเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ2นัดแรกเนี่ยเขาบอกว่า เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เนี่ยเป็นผู้เล่นทีมชาติอังกฤษที่สร้างโอกาส create chance เนี่ยสร้างโอกาสในการทำประตูได้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งมากกว่าผู้เล่นใดๆนะครับซึ่งถ้าเรามองลึกลงไปในรายละเอียดเนี่ยโอเคตัวเลขมันบ่งบอกแบบนั้นจริงแต่ถ้าเรามองลึกลงไปในรายละเอียดเนี่ยโอเคการสร้างโอกาส ของเทรนต์เนี่ย นะครับมันไม่ได้สร้างความกดดันให้กับ คู่แข่ง มันไม่ได้สร้างความลำบากใจคืออย่างเงี้ยผมอธิบายแบบนี้อย่าโกรธกันนะอันนี้ต้องขอออกตัวก่อนต้องขออนุญาตขอร้องก่อนคือถ้าพูดตรงๆเนี่ยอย่าโกรธกันนะครับคือ การสร้างโอกาสของเทรนต์สมมติ เทรนต์เปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ ถูกคู่แข่งโหม่งสกัดได้หรือเปิดล้นเปิด ขาดโดนตัดได้หรือเปิดล้นเลยไปหรือเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเข้าพุ่งเข้าไปเล่นไม่ได้พุ่งเข้าไปชาร์จพุ่งเข้าไปยิงพุ่งเข้าไปโหม่งไม่ได้ เขาก็นับเป็นหนึ่งครั้ง นะฮะของการสร้างโอกาสในการทำประตูเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขการสร้างโอกาสของเทรนต์เนี่ยเยอะเปิดฟรีคิกหรือ ยิงฟรีคิกหรืออะไรก็ตามแต่เพียงแต่ว่านะครับในการสร้างโอกาสเนี่ย มันไม่ได้คุกคามมันไม่ได้สร้างความลำบากใจให้กับคู่แข่งอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องนี้ มันกลายเป็นว่าเอาตัวเลขมามันก็เป็นเทรนด์ที่เป็นคนสร้างโอกาสได้มากที่สุดแต่2นัดแรกอย่างที่ผมบอกย้ำอีกครั้งนะฮะเล่นไม่ได้แย่เพียงแต่ว่ามันไม่ถึงระดับที่ ผู้จัดการทีมหรือที่แฟนบอลเนี่ยคาดหวังเอาไว้ในตอนแรกอย่างไรก็ตามนะครับ เกมล่าสุด ที่ค๊อบบี้เมนูเนี่ยเขาได้ ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับเป็นตัวจริงมา ในรอบ16ทีมสุดท้ายแล้วก็ดูเหมือนเทรนต์เนี่ยหลุดออกจากทีมไปนะครับหลุดออกจากทีมไปเนี่ย2นัดแล้วนะแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ย ไม่ได้ลงเล่นแม้แต่เป็นตัวสำรอง เกมนะฮะในรอบ8ทีมสุดท้ายที่เจอกับสวิตผมยังมองแบบนี้นะครับว่าเทรนต์อาจจะ เข้ามาเป็นแคนดิเดตในตัวเลือกของตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางคือยังไม่หมดโอกาสโดยสิ้นเชิง นะครับค๊อบบี้เมนูก็ไม่ได้ว่าจะยึดตำแหน่งนี้โดยถาวรนะครับมันก็ยังแข่งกันอยู่3คนทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนทั้งค๊อบบี้เมนูแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคอนเนอร์กาลาเกอร์ซึ่งถ้าผมเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะผมตัดไอ้กาลาเกอร์ออกไปก่อนเลยว่า มันก็ยังไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายเกมกับสวิตเนี่ยผมมองแบบนี้นะครับ ผมมองว่าสวิตเนี่ย ไม่กลัวอังกฤษ ฟอร์มการเล่นจาก4นัดแรกของทีมสิงโตคำรามก็ไม่ได้น่าขามเกรงอะไรและสวิตเนี่ยกำลังมั่นอกมั่นใจนะครับทะลุมาถึงรอบนี้แล้วเจออังกฤษเนี่ยไม่กลัวแน่เพราะฉะนั้นผมมองว่าสวิตอ่ะ กล้าที่จะบวกกับอังกฤษนะครับกล้าที่จะเปิดหน้าแรกกล้าที่จะ เปิดเกมรุกเข้าใส่เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อคู่แข่งเดินหน้าเข้ามาเดินหน้าเข้าบวกมันก็จะเกิดพื้นที่ว่างใน แดนหลังของตัวเอง ซึ่ง เกมแบบนี้ครับ วางบอลยาวของ เทรนต์เอเอก็จะมีประโยชน์ขึ้นมา ลองนึกดูนะฮะแหม พูดถึงแบ็คขวาเนี่ย มันคงไม่ใช่ตำแหน่งที่ เทรนต์จะไปแย่งจากไคลวอลเกอร์เพราะว่า เกเรตเซาเกตที่เขาปอดแหกเขาเป็นพวก หวาดระแวงนะฮะเขาเป็นพวกหวาดระแวงเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามเขาจะเน้นเกมรับเขาจะให้ไคลวอลเกอร์ลงก่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะไปเบียดตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ย คงเป็นเรื่องยากแต่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางยังไม่หมดโอกาสแน่นอนนะครับสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ <laughs>